จะอยู่กับไผผู้เดียวบ่โอ้อยู่ผู้เดียวพ่อแม่ไปให้ไปสวนเบิด
เป็นเบิดบ่ภาษาลาวเป็นแน่บ่เป็นแน่
เจ้าคือบ่ข่าวสันจะเป็นหยัง
บ่บ่มีไผอยากเฮ็ดเวียกนำแม่
โอ
อ๋อ้
ให้น้องนี่เหียน
ให้น้องเฮียนได้อ้ายออก
เออ
เจ้าเฮ็ดเวียกตลอดบ่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังเฮ็ด
เสียหญ้า
เสียหญ้าให้
เรื่องข้าวนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
เออจำเป็นนะลีได้บ่มีข้าวกินนี่นี่
โอ
บ่มีข้าวเนาะ
เออ้บ่มีข้าวกินเออเงิน
ข้าวกับเงิน โอ้
เครื่องนุ่งก็บ่มีนะชงเชื่อจะเบิ่งนี่
ส่งเสื้อก็บ่มีเนาะ
อืม
เออ
เออแม่นแน่แป้นบ่ถิ่มเนาะ
บ่มี อืม
อืมบ่
ป้าถ้าพี่น้องเพื่อนก็อยากล่มแล้ว
สองสิบสามโตเนาะ
ขากลับแล้วมาแวะสิเอาเครื่องเอาของมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเครื่องของที่ว่าเฮาไปให้เฮือนครอบครัวไฟไหม้น่ะหลายเติบมันเหลือประมาณสี่ห้าถุงแล้วสิว่าเอามาให้อ้ายเพิ่นจักสองถุงสามถุงนี่แหละไปขึ้นไปเบิ่งทางเทิงนำกันบ่าวผู้ไทยเพิ่นขึ้นนะ
สามจะพนึงพูนไปนี่
บรรยากาศชนบทพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายๆพอขึ้นเลยเด้อโอ้ยังเบิ่งได้อยู่บ่นี่ยังเบิ่งได้อยู่บ่นี่อ้าย
ยัง
ยังได้อยู่
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้เฮือนใหญ่เด้อนี่แหละเสื้อผ้าแฟนแพะเป๋เพ่ไปเลยเนาะมาใส่เนาะ
อืม
อืม
ยามฝนยามลมนี่โอ้ยปบแล้วนี่เนาะอยู่บ่ได้แล้วนี่ยามมั้นมันนี่
โอ อยู่บ่ได้แล้ว
โอ้พี่น้องเดี๋ยว
อืม เบิ่ง
สิให้เบิ่ง
ขออนุญาตย่างรอเบิ่งก็ได้เนาะไอ้เนาะ
เออ
เลาะเบิ่งก็ได้ติ
ได้
อ๋อ
อันนี้ห้องนอนบ่นี่ว่าไทยคือสิแม่น
โอ้ห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนอนบ่นี่
เออ
เอ่อบ่มีบ่มีลูกสาวบ่
อันนี้ห้องเครื่องอันนี้
มีบ่ลูกสาว
ลูกสาวเอาผัวมาแล้ว
โอ
อ๋อมีมีมีแต่ผู้ชาย
้
เออ
เฮ็ดหยังวะนี่น้อยนี่กินข้าวบ่จะด้วยบ่เออพี่น้องเพื่อนไฟเพิ่น
สองห้องพี่น้องห้องนอนห้องผานี่ก็เบิดเลย
อืม
บ่ครบบ่พอ
จะอยู่กับไผผู้เดียวบ่โอ้อยู่ผู้เดียวพ่อแม่ไปให้ไปสวนเบิด
เออเบิ่งขึ้นครัวเออบ่มีหยังเลยเนาะ
มันบ่อยากมีหยังเนาะบ่าวไทยเนาะ
เออ
มีแต่กระยังกระตายพี่น้องเอ้ยที่ว่าข้าวสารได้
เรือนครัว เป็นเรือนครัว
ยัง
อ๋อโตพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดถึงเรือนของอ่าอ้ายเพิ่นเลยเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
เออสบายดี เอฟ ซี เนี่ย
สบายดี
โอ
โอ้
สบายดี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ทางทีมงานก็มามอบเครื่องคือเก่าเนาะสะพานบุญให้เอฟซี
เครื่องค้ากลับพี่น้องเอ้ย
คือเก่า แม่นๆๆ
มาแวะเห็นเฮือนอ้ายเพิ่นคือเฮาว่านั่นแหละ
แม่น
ก็ได้ขึ้นมาเบิ่งเยี่ยมยามถามข่าวซะว่าเป็นจั่งใด
เฮือนก็อยากห้างอยากล่มหมดเลยเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่า อันนี้อ้ายเป็นอ้ายบ่เป็นหยัง
เคยเป็นอาย
เป็นอ้ายของของแม่บ่หรือเป็นพ่อของพ่อของพ่อลาวนี่บ่หรือของแม่
เออ เป็นอายพ่อลาวนี่
โอ้อ้ายพ่อ
อ๋อเป็น อ้ายพ่อของของ
เออ
น้องนี่บ่
เออ
อันนี้เป็นลูกลูกของน้องน้องชายเจ้า
ลูกน้องเออ
ลูก
อ๋อ
ลูกน้องเออลูกน้องชาย
น้องชายเนาะนี่เนาะ จักคนซะในเฮือน
คืนนี้ ผู้ชาย ผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่ง
โอ้
อื
ผู้หญิงหนึ่ง
เออแม่เราดิ
ม
แม่ยังแต่แม่ผู้หญิงหั่น
เออ
บัดลูกลูกสาวหญิงหั่นไปเอาผัวไปแล้ว
เอาผัว
โอ้พี่น้อย
เอาผัว
เออ
เพราะว่า มาเจออ้ายของ
ของพ่อ
ของอันนี้ของพ่อของเล็กน้อยนี่เนาะ
ของพ่อ แม่นแม่นของพ่อของเจ้าเฮือนนี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นออกให้ออกส่วนแล้วมาเจอเพิ่นก็เลยให้เพิ่นมาขึ้นอยู่นำพี่น้องเอ้ย
เออ
แม่นเพราะว่าเราอยากเอาเครื่องให้
ก็อยากมอบเครื่องให้เพราะมีแต่เด็กน้อยเพิ่น มันก็บ่คักเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
ให้ผู้ใหญ่หาผู้นำพี่น้องเอ้ยถึงว่ามันสิบ่หลวงบ่หลายแต่ก็ยามันก็คือว่าหลายเติบหั้นแหละ
คือสู่น้องขึ้นมานี่ก็มีแต่อยากถามอ้ายแล้วก็ถามเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ในเฮือนนี่แล้วก็กับมอบเครื่องให้
อืม
อ่าทางครอบครัวนี้
อืม
โดย
ที่เอิ้นอ้ายขึ้นมานำหั้นนะ
อ่า
อ่าเป็นอะไรแบบอัน ครอบครัวเขาเจ้านี่เป็นขาดแคลนบ่ขาดหรือจนหรือบ่
จนนาลี
อืม
อืม
ข้าวกินก็บ่มี
จน
ข้าวกินบ่มี
ข้าวกินนี่บ่มีบ่
เออ
แต่ละมื้อกิน กินหยังซะ
เขาไปขอนำลูกเราอยู่เมืองชนพุ่นชามเป่า
ขอข้าว
โอ้เป็นข้าวสารบ่สามเปาหรือข้าวเปลือก
เออ ข้าวสาร
โอ
อ๋อ
้ แสดงทางหลังเขาเฮ็ดนาเด้เนาะสงสัยเนาะ
เออก็เฮ็ดนาอยู่เมืองชนเขาไปชงฮอดอ่าทางแบงนาชายนี่
อืมๆๆๆๆ
โอ้ข้าวนั้นไปขอลูกสาว
ลูก เออ
โอ้ตบ่มีข้าวกินเบิ่ง
เราน่ะเฮ็ดไร่บ่เราก็
เฮ็ดให้
โอ้เฮ็ดไร่อยู่เฮ็ดนั่นแหละปีหนึ่งประมาณจักสอบอ้ายรู้บ่เราเฮือนเรานี่
ปีหนึ่งประมาณอ่า แปดชอบสำนึง
แปดกระสอบ
โอ
เออ
โอ้ก็บ่กุ้มแล้ว
้
บ่กุ้ม
เนาะ แปดกระสอบมาซีก็ได้บ่ข้าวสารได้บ่สามเป่ายันบ่ฮอด
บ่ฮอด
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดประมาณสองเปานี่ไปจังเนาะสองเปาสองสอบนี่
เออช่องเป่า
อ๋อพี่น้อง
พาเด็กน้อยก็กำลังกินซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เบิ่งเด็กน้อยคือว่าลูกหลานมีแต่จ่อยๆนะพี่น้องเบิ่ง
อืมกินบ่จักอิ่มจักเทื่อซ้ำนี่กำลังกิน
บ่เอ็นเบิ่งข้าวนี่ก็เบิ่งมัน คือว่าขาด
ขาดสารอาหารขาดสารอาหารกันว่า
ข้าวสารอาหารแห้ง โอ้พี่น้องเอ้ย
บางเฮือนซ่านนี่
นี่จ้าเต้โดย ฮะลืมเนาะนี่จ้าเจ้า นี่จ้าเจ้าลืมเนาะ
เนี่ยมาบ่จักซะเนาะ
มีหยังกินกินอาหารยัง กินหน่อไม้
หน่อไม้
กินหน่อไม้
อืม
อืมเนี่ย มีบ่บางมื้อฉันเจ้าบ่ได้กินข้าวมีบ่
บ่มี
กินตลอดเลย
กินหน่อไม้เด้กินหน่อไม้กับอันนี้
เออกิน อาหารน่ะกินหน่อไม้บ่ หน่อไม้ตลอดเลยบ่หน่อไม้ อาบังจานิก
อืม
อืมเจ้าเข้าโรงเรียนบ่ จำ
น้องผู้น้องได้สั่น
เข้า
ผู้นี้เข้าโรงเรียน
เข้าปอใด
ปสอง
เป็นบ่ภาษาลาวเป็นแล้วเนาะเป็นเบิดบ่ภาษาลาว
ปสอง
เป็นแน่บ่เป็นแน่
เจ้าคือบ่เข้าสั่นจะเป็นหยัง
บ่บ่มีไผอยากเฮ็ดเวียกนำแม่
โอ
อ๋อ้
ให้น้องนี่เหียน
ให้น้องเฮียนได้อ้ายออก
เออ
เจ้าเฮ็ดเวียกตลอดบ่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังเฮ็ด
เสียหญ้า
เสียหญ้าให้
อ๋อโทษพี่น้อง
ไกลบ่ให้ชุเจ้า
ไก่
ไก่แล้ว มีแต่ย่างบ่มีรถ
มีแต่ยาง
เออ
อืม
ในเฮือนนี่ก็บ่มีรถ
บ่มี
โอ้พี่น้องเอ้ย อาศัยแต่ผู้กกนี่เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่
เออ
ผู้กกบ่นี่ผู้กก
เนาะ
นี่แหละกก
อยู่ในเฮือน มันผู้ใหญ่อีหลีเพิ่นเอาผัวแล้ว
เออเอาพวก
แสดงว่าใหญ่สุดในเฮือนนี่มีแต่ซ้ำนี้
อืม
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยสมพ่ออันนี้เป็นเสาหลัก
โอ้ พ่อแม่น่ะออกสวนแล้วออกให้แล้วเดี๋ยวนี้
อืมออกชวน
โอ้
เจ้าอยากเฮียนอยู่บ่เจ้า
บ่อยากเรียน
บ่อยากออกบ่อยากได้เนาะบ่ได้เฮียนดนเลยเนาะ
อ่า
ก็ถือว่ามาซอยเวียกซอยงานเด้เนาะบ่าวไทยเนาะ
ตำบิดอันเราเฮียนอยู่ดอกตำบิดครับ
แม่น
โอ
ตะวิดน่ะเข้าบ่โรงเรียน
้
เอื้อยเราเอาผัวหมดแล้วแล้ว
ปอได้เจ้าเข้า
บ่มีไผเฮ็ดเวียก
ปห้าแล้ว
จบเลยเนาะปหาเนาะ จบบ่ยัง โอ้ออกกลางเดือนในกลางปีเนาะว่าบ่ไทยเนาะออกกลางปีเนาะก็ว่าเนาะ
โอ้ปห้า
โอ้ก็เทินฮอดปหาสิให้ได้ใบประกาศก็บ่หรือว่าจบชั้นปหาเนาะว่าไทยเนาะ
แค่เราใหญ่แล้วได้เบิ่งเราก็เนาะเราก็มันแต่ว่า
อืม
คือว่าแหละขาดสารอาหารเพื่อว่าบ่กินข้าว กินก็บ่อิ่มนะข้อยสิเบิ่ง
แม่นแม่นกินเนาะใหม่เนาะต่อก็กินไปจังซั่นแหละ
แม่น
คือว่าหน่อยๆเนาะ มันก็บ่เต็มที่คือเขาคือน่ะ
ออกให้ออกสวนตลอดเจ้า อืม
ไผฉันไปให้ไปสวนมื้อนี้พ่อกับแม่บ่
พ่อกับแม่
โอ้บ่แม่นอยู่หัวผู้พุ่นบ่อยู่ใกล้ๆพุ่นบ่จัก
อ๋อ ไกลผู้โอ้ไกลอีหลีได้ ฮอด สองชั่วโมงย่าง
ย่างมา
เออ
บ่พี่น้องเอ้ย
ไกล
ลึกเลยเนาะ
ถือว่า ข้าวน้ำนี่ก็บ่ได้กุ้มกินดอกเนาะว่าไทยเนาะ
คือ
อืม
บ่กุ้มบ่กินข้าวเจ้าบ่พอกินบ่ อ๋อ
เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ใดบ่แม่นบ่เฮ็ดใดบางคนเขาเข้าใจผิดว่าโอ้ยย้อนว่าทุกข์ว่ายากวันว่าบ่เฮ็ดบ่หาก็เฮ็ดอยู่เนาะมันเฮ็ดแน่นบ่มีก็ซ้ำนั่นแหละบ่มีไร่มีนาเนาะ
แม่น เฮ็ดแต่ว่ามันบ่บ่กุ้มกิน
เออ
เออ
ว่าซั่นซะพี่น้อง
แต่อย่างน้อยก็ยังเฮ็ดเนาะบ่แม่นว่าถ้านั่งอยู่นอนอยู่เด้
แม่น
ทั้งไร่ทั้งสวน
แม่น
เออสวนมันแล้วก็มี
สวนมันมี สวนมัน
ก็อาศัยมันได้ขายมันซื้อข้าวเนาะ
เออ
พอได้ เขาเอิ้นว่าอิหยังพอได้ แก้ไขกันไปนำได้พี่น้องเอ้ย
บ่ซุน้องอยู่เฮือนมื้อนี้ข้าวติ๊บนึงบ่ยังบ่ข้าวเจ้าข้าวไว้ให้เจ้าโดยโดยโดยเฮียจากีหมูติ๊บบ่ ตะดงนะนาดอ ละแวได้ล่ะละแวเอ้อ
เออ
มันหยังล่ะเว้ย
หน่อไม้เออ
หน่อไม้
อาหารอาหารบ่
อาหาร
อาหารเออ
มีเนาะ
อ่า
คือเพิ่นว่านี่ถามว่าข้าวมีแต่ข้าวติ๊บนึงพ่อแม่ไปหัวไปสวน ข้าวติ๊บนึงเอาไว้ให้เนาะ
ฮะ
สำหรับอาหารน่ะบ่มี บัดบ่มีน่ะกินหยังน้องกินหยัง กินแจ่ว
กินหยังเนาะจ้ำแจ่ว
กินข้าวกับแจ่ว เจียวมังเพชร
โอ
บ่แม่นบ่แม่นเจีย้วปลาเนาะ
บ่แม่น
เออเจียวปลานี่แซ่บอยู่
บ่มี
ตำแจ่วตกๆๆใส่เกลือเป็นว่ากินนี่ได้เนาะ
เออ
อืม
แซ่นได้พี่น้องเอ้ยเทงน้อยเทนอกก็เจ้าก็บางเทื่ออายุหลายแต่ว่า ร่างกายบ่ขยายเนาะ
แม่น
ขาดสารอาหารนี่พี่น้องเอ้ยนี่ว่า
มีบ่มีบ่บางมื้อแบบว่ากินข้าวละล่ะกินแต่จาแต่โดย เบิ่นบ่
มี
มีบ่ หลายมื้อบ่กินแบบนั้น อ่าหลายมื้ออยู่พี่น้องกินแต่ข้าวเนาะ
อืม
อืม
มีบ่บางมื้อบ่ได้กินข้าว กินตลอดเนาะ
อืม
ได้กินอยู่เนาะ
อืมแต่ว่ากินแบบคือว่ามันกินแต่ข้าว
กิน กินก็กินไปแบบนั้นแหละแบบใด
กินแต่ข้าวแล้วก็แจ่วมะเขือ
อืม
โอ
ถือว่ากิน้เพื่ออยู่
พี่น้อง แม่นๆบ่ได้อยู่เพื่อกิน
เฮ็ดในนั้นบ่มีเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านนี่พี่น้องเอ้ยยามฝนยามลมนี่ไปอยู่ไสยามฝนตกลมแห้งนี่ อยู่ตาราง
นี่อยู่ตาราง
โอ
โอ้้ลงอยู่ตาราง
อืม
อุ้ยพี่น้อง
คือบ่อยู่เทิงอ่ะอยู่ตารางกับห้วยกันเฮือนมันเพเนาะเว้าได้เนาะ
เฮือนอยากล่มเลยได้เฮือน
โน่นก็เราไปอยู่เฮือน
เออคันอยู่เฮือนอื่นน่ะใครแน่คันมาอยู่ตารางแห้งนักแต่คันอยู่ดีก็อยู่เทิงนี่กว่าเนาะคันแนวนั้น
คนนั้น เออ เฮือนเพื่อน
โอ้ส่วนหลายก็คล้ายๆกันกับเฮือนในหลังน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง อื
เฮือนก็จะบงจึงแปลงเบิดพี่น้องขาดเบิด
ม
สิเจ้านอนนอนอยู่ไสน้องน้องนอนอยู่ไส
อยู่นี่
ฮะนอนอยู่นี่เลย
นอนบ่สมัยนั่งนี่เนาะ
โอ้ นี่นอนอยู่ผ้าห่มตัวนี้ผ้าห่มที่น้องบ้านนี่ โอ้บ่อนทางทีมงานเขานอนอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวไทยมาเพิ่นนอนพักผ่อนอยู่
โอ้
เป็นผ้าห่มนี่ก็ผ้าห่มตัวนี้บ่ใช่น้องผ้าห่มนะ โอ้พี่น้อง
อันนั้นก็เอาใบวางลมวางแดดได้เนาะ
แม่นตัวนี้บัง
อ๋อ
บังลมบ่ โอเค กลางคืนบ่ได้หนาวบ่
บ่
มะนาว
คันเตอะแบบยามหนาวๆนี่สะเง็ดๆยามหนาวก็สะเง็ดบ่
ยามหนาวก็มาหนาวไป
จักหน่อยเดือนสิบเอ็ด สิบสองนี่เนาะ
โอ
เออ
อุ้ย้
พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ทางกระปอง ปองเบิดพี่น้องเอ้ย
ลมเขาวีวีวีเลยแล้วนี่
ห้องนอนก็ไปยังห้องนอนก็ทำ
เนี่ย บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้หาใหม่หาหยังใหม่น่ะมาตีใหม่บ่ฝาเฟอนี่นึกว่าจังได
ฟ้านี่คือบ่บ่พาเอาไม้นั่น
ไม่ไม่พุ่งไม่พางอะนะ
นี่พาเอาไม้ตัวนี้มาเฮ็ดมาเฮ็ดคืนนี่
อ๋อยังมีลายเวียกนะ
เออยังบ่แล้วเวียกแน่
โอ
เราก็
้
ใหม่ๆนี่เอาเมียตัวนี้เมียใหม่เมียตัวนี้
เมียผู้ที่สอง
เออ
ฮะ
แล้วเมียเราสามสี่พุ่น
สามเมีย
เออ
ผู้ที่สี่บ่นี่
เออเมียเมียที่หนึ่งมัน
เป็นไงนะ
เรากลับไป
กับเพื่อนเก่า
เฮือนเก่า
เออปะ
เออ
ปะ
ผู้ที่สองได้สิ
ที่สองในตาย
เออตาย
เออที่สามก็เขากลับอีก ของเฮือนอันนี้บ่มีหยังนี่
อืม
เฮือน
ทุกข์ยาก
ทุกยากเนาะ
เออ
เขากลับคืน
เขากลับคืน
ที่สามที่สี่ได้สิ
เออนี่ยังยังและที่สี่นี่
ที่สี่เอาไม้อีกบ่นี่
เออเอาใหม่
ไม่ไม่นี่บ่
อืม
ในลูกจักคนใส่ผู้ใหม่นี่ ผู้ที่สี่นี่
เอาลูกเออ ของเราเอาแม่ห่างเด้
อืม
ผู้ที่สี่เนี่ยไม่ห้าง
ผู้นึง เออผู้นึงลูกเรา
โอ
ลูกก็เรามาได้พุ่นเด้
้
ผู้นึงลูกผู้ชาย
ก็หลายเนาะ
บ้านใดบ้านใดอุทิชี
นี่บ้านตังไรนำ
อื
อืม
ม อันนี้ลูกก็เมียเก่าอันนี้เนาะ
เออเมียเก่าแม่เราสองคนนี่ตายแล้ว
โอ
อื้ม
บัดผู้หญิงว่าเอาผัวนั่นลูกเมียทำอิฐบ่นั่นจังไงแล้วผัวแล้ว
บ่ นี่
เอื้อยผู้นี้นี่
เออเอ้ยผู้นี้แหละ
อ๋อ
โอ้ ก็แสดงว่าเราก็ใหญ่เติบได้นี่บ่าวท่านเนาะ
เนี่ยเนี่ยเจ้าเจ้า
ได้สิบปลายปีแล้วจัก
เจ้าเบิ่งแบบเนื้อหนังแบบมันมัน
อืม
คือว่าแหละขาดสารอาหาร
อืม การสารอาหารน่ะก็คือว่าบ่ใหญ่ปานใด
อืม
คือว่าได้โอ้เอาสามสี่เมียแล้วเขากลับคืนเนาะ
อืม
กลับคืนเฮือนเก่า
แบบว่า ทุกข์ยากเนาะอาม่าน่ะบ่มีหยังกินหอยเขาก็กลับแหละ
อืมทุกอย่าง เออ ก็กลับ
น่าเตือนแต่ชาติไปได้เนาะ
อืม
เออ
คันนี้แท้เนาะสละจักสี่ห้ามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเนาะเฮ็ดแปลงเฮือนใหม่หยังใหม่นะบ่าวไทยจะว่าบ่
เนี่ย แม่นน่ะแป้งอันนี้นะ ไม่ธรรมดามันนี่มากเอาตัวเก่านี่ก็ได้นี่
เออ
มากใหม่ตัวนี้น่ะเฮ็ดน้อยๆกว่านี้
อืม
เนาะมันอันนี้มันใหญ่แล้วเฮาเฮ็ดบ่ไหว เฮาแป้นเฮาตัวนี้เฮาก็มีเด้อนี่เฮามางขึ้นแล้วก็ตั้งเสาใหม่
อืม
แล้วก็มุงเอาตัวเก่าเลยมุง
คือว่าแหละส่วนหลายอยู่พออยู่ก็อยู่ไปหั้นนะ
อืมอยู่แล้วก็ แบบบ่เฮ็ดบ่แปลงตัวนี้นะแปลงคืนฟ้านี่ สานใหม่ฟ้านี่ตัดใหม่แล้วก็
สานไม้ไม้พุ่งไม้พางซับๆแล้วก็
บ่ได้บ่ไกลเพื่อสิเฮ็ดนี่คันมันต้องมีงบอีกเด้เฮ็ดแม่นบ่
อืมก็แม่น
เออ
มีงบอีกเด้
แม่น
เขาจึงบ่เฮ็ดเขามีงบเขาเฮ็ดอีหลี
คันเพิ่นมีเงินมีคำมันก็สิเฮ็ดเนาะแป้งเนาะ
อืม
บัดนี้เจ้าเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้บัดนี้
เออ
ต้องได้ใช้ชาวบ้านมานี่เจ้าได้ซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะให้หมู่
อืม
ได้จ้างหมู่อีกแม่นบ่
อืมแม่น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 
มันก็ยากหลายๆแน่พี่น้องเอ้ย
ก็ได้ว่าอยู่ได้อยู่ไป
เฮ็ดชวนมันต้นนี่ก็ มัดลูกเราเอาผัวแล้วก็ เขาเฮ็ดฮีตเฮ็ดฮีตนำลูกกันแล้ว
โอ้
อืม
หากอ่า ปีนี้ผู้หนึงอีกลูกเราเอาผัว
อืม
ของสองได้ลูกเรานะ
ผู้หญิงอะเนาะ
เออ
โอ้จัก
ปีกายนี่
จักปีผัวผัว ผัวเอาบางหนึ่งนี่ประมาณจักปี
ผัวเมียใหม่เนี่ยบ่
ผู้ลูกเราเอาผัวบางหนึ่งนี่นะ
เออ
ได้บ่ เบิ่นสิบห้าปี
นั่นเลย ไผก็มานายไอ้แกปีกายนี่นะ
กายนี่
อืม
เออ
เออ
เอา ใหม่ๆนี่ แต่ผู้เอื้อยหัน บังได้ เจ็ดปีแก
อืม
อืม
เบิ่นเจ้า ได้เจ็ดปีผู้เอื้อยอยู่เมืองชนพุ่น บ้านนาจง
อืมอืม แบบว่าอยู่เฮือนชิน้องนี่อันตัวใดอันขาดเคินกว่าหมู่
บ่มีหรือว่าขาดเคินที่สุดนะ
บ่มี แนวมันจำเป็นอะไรตัวใดตัวใดน้องจะได้อีหลีอยู่ในเฮือนน้องว่าเบิ่งก่อนแล้วจังสิให้อ้ายเพิ่น
จำเป็น
น้องจะได้
ข้าวกับเงิน
ฮะ
ข้าวกับเงิน
จะได้ข้าวกับเงิน
เออ
โอ้แม่นเนาะ
หลักๆนี่แม่นข้าวกินนะในธรรมะไทยเนาะ
แม่น อ้าย แนวใดตัวจะเป็นอะไร
ตัวตามว่าอ้ายเคยมาดินมาเที่ยวเลยฮู้เห็นน่ะนะ
ตาม ตามมาเห็นน่ะแม่นบ่คือน้องเพิ่นว่าข้าวกับกับเงิน
เรื่องข้าวนี่แหละ
โอ้
เออจำเป็นนะลีได้บ่มีข้าวกินนี่
อ๋อ
บ่มีข้าวเนาะ
เออบ่มีข้าวกินเออกับเงิน
ข้าวกับเงิน โอ้
เครื่องนุ่งก็บ่มีนะชงเชื่อจะเบิ่งนี่
ส่งเสื้อก็บ่มีเนาะ
อืม
เออ
เออแม่นน่ะแป้นบ่ถิ่มเนาะ
บ่มี อืม
อืม บ่มีหยังส่งเสื้อก็บ่มีฮอด
มีแต่
เออบ่มี
นั่นพี่น้องเอ้ย เนาะ
ส่วนหลายขาดเคินก็แม่นข้าวเนาะบ่าวไทยเนาะ
ข้าวกับเงินเพิ่นอยากได้พี่น้องเอ้ย
ข้าวกับเงินเงินก็เงินก็คือว่าบ่แม่นว่าเอามาใส่มาจ่ายเพิ่นอยากมาแปลงเรือนนี่แหละบ่าวไทยเนาะ
แม่นๆเจ้าอยาก อยากได้บ่เฮือนใหม่
<laughs> อยากได้
อยากได้เนาะ มีแต่ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้
อืม
ให้ข้าวให้เงินแล้วมีแต่จะบอกพ่อเจ้า ไปหาตัดไม้นี่มาสานเด้อแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดใหม่
อืม ตัดไม้มาสาน
เนาะ
ซื้อปูซื้อปลาเลี้ยงเขาให้เขามาเฮ็ดซอยนะคันว่ามีผู้ซอยหั้นนะ
อืม แม่น
ถือว่าเครื่องนุ่งห่มก็เฮามีพอซอยแหละเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่นแม่น
มีแต่สิให้ ทาง ครอบครัวเพิ่นนี่แหละจักจักถุงสองถุงเนาะ
สองธง
ยังเพราะว่าก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย
ประมาณ สาวปลายโตนะ
ประมาณยี่สิบปลายสามสิบโตเพิ่นบ่จัก
แม่นแม่น
เพราะว่าถุงหนึ่งสิบปลายโต
มีแต่ มื้อนี้ช่วย มาเอาเครื่องให้เด้อ เห็นชุน้องบ่ได้แล้วก็ ช่วยพอดีมาแจกเสื้อผ้าพอดีมาแวะให้เลยกายทางมาเห็นชุน้องจะได้อยู่บ่ส่งเสื้อฮะ
อืม
อยากได้
อื
อยากได้เนาะ
มเอาบอกบอกไกให้เพิ่นน้องเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ย เอา
ประมาณสามสิบปลายโตนะพี่น้องเครื่อง
ลายได้เต็มอันเนี้ย
อืม
มันสิมีตัวน้อยแน่ตัวใหญ่แน่
เครื่องนี้มีตัวน้อยตัวใหญ่เด้อเครื่องนี้ยังใหม่ยังงามอยู่เครื่องนี้แต่ว่ามีตัวน้อยตัวใหญ่
อืม
เนาะ เครื่องนี้
คันว่ามันตัวใหญ่กับนุ่งน้ำกันตัวเดียวนั่นสองคน
อืม <laughs> คำใหญ่เจาะมาโต๊ะเลยเอาเนาะ มาโต๊ะ
<laughs> ผู้หนึ่งซุบแขนจังซี่ผู้หนึ่งซุบแขนจังซั่น ตัวใดมันใหญ่ก็เอาไว้บาดใหญ่อีกหรือว่าให้พ่อให้แม่นุ่ง
อืม
เด้อ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
เออดีใจได้เครื่องใหม่แล้วเนาะ แต่เครื่องนี้ยังใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่
มันจะนุ่งน้ำกันน่ะแน่สองคน <laughs>
อืม
อ่ามีแต่ ขอบใจเป็นบ่ขอบใจเพิ่นเป็นบ่
ขอบใจ ขอบ
ขอบใจ
หืม
ขอบใจ
ขอบใจอวยพรเพิ่นเป็นบ่น้องสองคนนี่เป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะ ไปเอาออล่ะไปแบบให้ออกย้อนอวยพรย้อนไปอยู่ดีมีแฮงย้อนชกย้อนเบิ่นกันเตะบ่เตะไป อ่าแต่เตะบ่บ่เป็นเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย
อ่าก็มีแต่ให้อ้ายเพิ่นเนาะทางขอบใจอ้ายขอบใจทางผู้ใหญ่
เอาไอ้ ขอบใจแล้วก็ไว้พรให้แม่เล็กๆน้อยๆ
อวยพร
เอาขอบใจให้
ขอบใจ
เออ ว่าเลยเนี่ยมันดีมันดี
ให้ห่างให้มีให้ร่ำ
อืม
อืม
ให้รวยที่นี่ต่อไปขอบใจแล้วนะ
อืมก็ขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อืม
แม่นแม่นเถื่อ
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเอ้ยหาเงินหาคำได้สุขภาพแข็งแรงหลักๆนี่แม่นถ้าสุขภาพแข็งแรงก็
อืม
อยู่ได้เนาะ
เงินคำมันออกมาน้ำลังพุ่นดอกบ่าวไทยเอ้ย
แม่นแม่น แม่นแม่น
ถ้าเพิ่นค้าเพิ่นขายหรือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ ให้มีเวียกเจริญหน้าที่ก้าวหน้าคือเขาว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น ขอให้มีแต่คนหักคนหอมไปทางใดเนาะ
แม่นแม่นมีแต่คนรักคนแพงที่ว่า
อย่าให้มีแบบผู้ผู้สั่งเนาะ
ที่ว่า
ไปทางใดก็มีแต่ผู้หักผู้แพง
แล้วก็ให้ช่วยให้เหลือทีมงานเฮาตลอดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย
ก็มี มีแต่ ขอให้ ถึกเลขถึกเบอร์แล้วก็มีแต่มาให้ช่วยเหลือ ส่งเสริมทางทีมงานแล้วก็มาช่วยเหลืออ่า
ทางครอบครัวที่ว่าขาดเคินทุกอย่างเนาะมันก็ยังหลายอยู่ดอกคันว่าไปไล่จังซั่นพี่น้องเอ้ยเพียงแต่เฮาแบบซุ่มเอานะหรือว่าว่าเห็นหลังใดสนใจแล้วก็จำเป็นที่สุดแล้วเฮาไปมอบหลังนั้น
แม่น แม่นแม่น แม่นแม่น
คลิปนี้ก็สิปิดไว้ซ้ำนี้ก่อนนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชมให้กำลังใจตลอด ถ้าง่ายเพิ่นว่าก็ส่วนหลายเป็นข้าวปลาอาหารพี่น้องเอ้ย หรือว่าคันมีเงินมีคำแหน่ก็เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็สิแปลงเฮือนแปลงชาตินั่นแหละเพราะว่าคันสิเฮ็ดเฮือนใหม่มันก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน เอาบ๊ายบายเพิ่นเนี่ย
อ้าว